เครื่องดื่มแห้ง
เอาครับคุณผู้ชมครับสำหรับกิจกรรมดีๆจากผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มแฮงนะครับให้คุณส่งคลิปทำความดีของคุณเข้ามานะครับแล้วก็ผมเองจะเป็นคนเลือกนะครับคนที่ได้รับเลือกนะครับก็จะได้รับรางวัลไป 5,000 บาทนะครับไปดูกันดีกว่าว่าคลิปทำความดีของคุณผู้ชมที่ส่งเข้ามาเป็นยังไงกันบ้างครับ
มีแฮงไม่มีแฮง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับทิปดีๆจากเครื่องดื่มแฮงค่ะมีแฮงไม่มีแฮงแน่นอนและสำหรับในวันนี้นะคะมีข้อมูลผลิตภัณฑ์ดีๆจากเครื่องดื่มแฮงทั้ง3รสชาติมาฝากกันค่ะเริ่มต้นกันด้วยค่ะรสชาติแรกสำหรับแฮง original ฝาสีดำนั่นเองเขาจะมีส่วนประกอบสำคัญนั่นก็คือ gluta yeast extract ดีค่ะซึ่งจะมีส่วนช่วยในการทำให้คุณตื่นเช้ามาแล้วไม่มีอาการ hangover นั่นเองสำหรับอาการ hangover ค่ะก็คืออาการวิงเวียนปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนมึนแล้วก็เพลียทำให้คุณทำงานไม่ได้สำหรับรสชาติ original เอาไว้ดื่มหลังดื่มแอลกอฮอล์ค่ะและอีกหนึ่งรสชาติค่ะรสชาติที่2คือแฮง for Play ฝาสีส้มนั่นเองสำหรับแฮง for Play ค่ะส่วนประกอบสำคัญก็คืออินูลินเขาจะมีหน้าที่ช่วยในการจับสารพิษที่อยู่ในตับแล้วขับออกมาค่ะทำให้ไม่มีแอลกอฮอล์ตกค้างในร่างกายของเรานั่นเองสำหรับแฮง for Play เอาไว้ดื่มก่อนที่พวกคุณจะไปปาร์ตี้ค่ะรสชาติที่3ค่ะนั่นก็คือแฮงเวอร์จินฝาสีชมพูคุณสุภาพสตรีทุกคนนิยมดื่มมากเพราะว่าส่วนประกอบสำคัญก็คือคอลลาเจนนั่นเองยิ่งดื่มบำรุงตับแล้วยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้คุณด้วยค่ะก็สามารถดื่มได้ตลอดเวลานั่นเองไม่ดื่มแอลกอฮอล์ก็สามารถดื่มได้นะคะ
กิจกรรมสนุกๆอย่างนี้นะครับร่วมสนุกกันได้ง่ายๆนะครับกับเครื่องดื่มแฮงมีแฮงไม่มีแฮงแน่นอนครับ
เครื่องดื่มแห้ง
ไปดูบริเวณรอบๆดีกว่าว่ามีตรงไหนอะไรบ้าง อันนี้คือ
นี่คือที่ที่ทำงานของช่างเลยครับ
อ้าว สวัสดีค่ะอันนี้เขา
ไม่ใช่
อันนี้มีคนมาทักบ่อยมาก
นั่งรอเราเออสวัสดีค่ะ
รอต้อนรับอยู่ประมาณนั้น
เปลี่ยนแว่นบ้างเช็ดแว่นบ้างนะพี่ เออ
หมวก
ตอนนั้นมีคนมาหาผมเขาก็มาถามคนนี้ว่าผมอยู่ไหน
อยู่ไหนคะพี่โรดอยู่ไหนเออหญิง
แล้ววันนั้นมีเขาเอาของมาส่งคนเอาของมาส่งเขาก็ถามว่าคนนี้ไม่น่ายกมาช่วยเขาไม่รู้จริงๆแล้วเดี๋ยวเขาค่อยมา
ไม่ตอบเลยนะ อ๋อ
แต่มันเหมือน
ขำทีหลัง
จริงเหรอเขาไม่รู้
จริงนะ
อ๋อดูไกลๆว่า
คือถ้าดูผ่านๆถ้าไม่ได้บอกเป็นหุ่นนี่
แล้วพี่จะสะบัดฝุ่นมันทำไม อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่เป็น Transformer ตัวอย่าง
อ๋อ อันนี้เป็นส่วนไหนของมัน
ส่วนของตัวครับจะต้องยกเพลินบนนู้นอันนั้นคือขามัน
ตรง หน้าอกใช่ไหมคะ อันนี้ท่อนล่าง
อ๋อ
ใช่
ข้างล่าง เดี๋ยวมีขึ้นมาเป็นหน้าอก
ก็มีหัว
อ๋อ อ๋อนี่
นี่คือตัว
อ๋อตรงนี้คือ
หน้าอก
นี่คือตัว
ช่วงหน้าอกไงคะช่วงตัวใช่ไหม
ครับ นี่คือประตูรถที่มันในหนังมันแปลงร่าง
อืมนึกออกแล้ว
ก็อันนี้จริงๆอันนี้มันก็คือตัวแรกก็ขายไปแล้วอันนี้คือตัวคู่แฝดแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ โอ้แปล
คือผมต้องทำเก็บตัวหลักๆไว้แต่นี้เหลือเพราะเก็บงานแล้วไม่ยากละ
อ๋อ
คือถ้ามาขนาดนี้แล้วก็คือเดี๋ยวอีกเก็บอีกประมาณสัก2 อาทิตย์น่าจะเสร็จอ๋อ
เฮ้ยอันนี้เหมือนตัวที่เมื่อกี้หนู
ตัวนี้
ข้างในไหม
ดึงแขนเลยใช่ป่ะ
นี่คือตัวต้นแบบของตัวมังแก
ที่เราดึงแขนกันฉุกๆอ่ะ
หันมาได้ไหม
ดึงแขนดึงหัว
อ๋อ
ที่เราดึงหัวมาเล่นเมื่อกี้
อันนี้ตัวต้นแบบใช่ไหมคะ
เออเหมือนกันเลย
ใช่ตัวมันจะเหมือนกันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าชิ้นส่วนที่
อืม
คล้ายๆ
ผมได้มาทีมันจะเยอะ
นี่ไง ตรงนี้โซ่จำได้แม่นเลยโซ่เออโซ่
โต รู้จักเลย
ๆเนี่ยครับที่
ชัดมาก
ฉีดให้เป็นน้ำ
อ่า แต่เหมือนอันเมื่อกี้มันหันเข้าอะหนูจำได้โหอะไรจะแม่นขนาดนั้น
เออ
ใช่ป่ะ
เอาเฮ้ยใช่จริง
เอาทุกจุดสิ
ไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดูเลยจริงเหรอเออจริง ไม่มั่นใจเปลี่ยนเถอะพี่
อยากดูตัวเล็กตัวใหญ่
เออน่าจะติ
เปลี่ยนตัวอื่นค่ะตัวไหนอันนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นฮักตัวเล็ก
ภาพการกระดาษ
พอแล้วมุกเนี้ยมันไม่ไหวนะ
อ๋อ โอ้
นี่ฮักเป็นฮักเล็ก
เห็นไหมเด็กก็ขำว่า
อันนี้จะสูงประมาณ
ขำพอจริงจังเลย ใช่อุ้ยอันนี้มันถอดแขนได้ปะคะ
ถอดได้ครับแต่มันหนัก
คืออันเนี้ยส่วนหนึ่งที่ชอบมากคือนี่ความเหมือนคือด้วยความที่มันเป็นโครงสร้างเหล็กไงเมย์เห็นปะโครงสร้างเหล็กมันจะมีแหลมแหลมอันนี้พี่ต้องมาตัดอะไรเพิ่มด้วยใช่
ใช่ มาตัด
ใช้แก๊สตัดครับ
ไหม อ๋อ
อ๋อใช้แกตัด
แล้วคือพอตัดลงไปเสร็จอะด้วย texture ของเนื้อเหล็กอะคือเนื้อสัมผัสมันโดนไฟโดนอะไรเนอะ
มันจะเหมือนไง
มันก็จะเหมือนกางเกงขาดขาด
พี่เนาะ มันก็เออเหมือนมากจริง
เออใช่ ลองเอาหัวไปใส่
ดานไม่จักก่อน
เออ แบบ
แกก็นะเออ
แล้วทำตามนะ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอะคะ
ตอนนี้จะเป็นทอ
อ๋อ
เทพบุตรสายฟ้า
อ๋ออ๋ออ๋อพี่อันนี้มันไม่ใช่ขวานอ่ะ
แต่ตัว มันเป็นค้อนไงมันถือค้อนทอ
อ๋ออ๋อเหรออ่ะ
เฮ้ยดูตาดีตาเหมือนมากอะ
งงอีกแล้ว
แต่หน้ามันจะเบื่อเบื่อเลยนะหน้าแบบ
เบื่อเบื่อหน้าบูกับหน้าอย่างเงี้ย
เบื่อเราหรือเปล่าเบื่อเรา
แต่จริงๆอะโครงหน้ามันเป็นหน้าความเป็น
หน้าปากเบะอะ
เออ
อาโน
อ๋อ
อาโนจะหน้าปากเบะๆแล้วเราเอาหน้าโครงหน้าอาโนมาเป็นหน้าทอ
อ๋อ แต่มันก็ได้
พอบ้าอะไรวะถืออะไรนะถือขวานมันไม่ได้ขวานฟ้าหน้าดำนะเว้ย
ทำไมพี่
พอถือค้อน
โอ้
แฮกต้องขยี้ส่วนของหนูด้วยอ่ะ
เออ นั่นน่ะสิ
ผิดแล้วก็ปล่อยผ่านไปได้ไหมเมมยังไม่ขยี้ ไปเถอะเมมไป
ประสาท
ใช่สนิมไงแก
แต่ตัวนี้คือ เป้าจะล้างไปหน่อย เดี๋ยว
อึดอัด
เออ
ต้องแก้
อะ
ก็ดูเป้าสิ
แล้วพี่แก้ยังไงอะ
จริงๆมันต้องเสริมเหล็กขึ้นมาตรงนี้ให้มัน คือตัวนี้มันเป้าสั้น
อ๋อ ใช่ตัวใหญ่เป้าสั้น
อ๋อเป้าสั้นเออใช่
พี่แย่แล้วทำร้ายจิตใจนะ
เออนั่นสิ
คนเล่นเป็นเฮลบอยคงแบบรู้สึกแย่อะ
อึดอัด อึดอัด
เออตัวฉันโตทำไมฉันมีแค่นี้อะไรอย่างงี้
งานละเอียดอย่างโครงหน้านะครับหน้ามันทำยังไงครับ
ผมใช้ช่างที่เคาะรถจะทำ
เออ
ก็คือจ้างเขาทำเป็นหน้าเลย
ก็คือเคาะเหล็กแผ่นเคาะมือเนี่ยนะ
เคาะมือครับเคาะจากเหล็กแผ่นครับ
เหล็กแผ่นเคาะมือแป๊ะแล้ว
ก็คือคนที่เคาะให้ผมเนี่ยจะเป็นลุงเคาะรถ
อ๋อ
ผมก็ให้เอาไปให้แกทำที่บ้าน
บอกลุงเขาเคาะหน้าสองคนเนี่ยเขาจะดีขึ้น
จริงๆทำได้เลยเพราะแต่ลุงแกเคาะแพง
เคาะแข็ง
แกเขาหาว่าฉ หน้าคม ทั้งคู่อ่ะ
แต่ตัวนี้ก็คือเหลือเก็บงานอีกหน่อยคืออย่างพวก
ค่ะ
เสื้อมันเนี่ยมันยังไม่ค่อยพลิ้วเท่าไหร่มันยังแข็งๆ
เราต้องทำ
ต้องเอาไฟลนให้มันย้วย
อ๋อนี่ไง
อ๋อให้เป็นพริ้วเป็น
ฝั่งเนี้ยจะเหมือนมี curve แต่ฝั่งเนี้ยมันเหมือนบึ
มันตรงอย่างเดียว
มันจะแข็งๆครับก็คือต้องเอาไฟลนเพิ่ม
บลงมาอย่างนี้เลย อุ้ยพี่ละเอียดเนาะ เออละเอียดมากเลย
แต่ตัวนี้มันมีคู่แฝดแล้วอยู่ข้างหน้านี้
อ๋อมีคู่แฝดแล้ว
ตัวคู่แฝดก็คือจะเก็บจนเนียนแล้วตัวนี้ต้องเก็บงานอีกยังไม่เสร็จ
เยอะเนาะ
ครับ
แล้วอย่างนี้ตัวที่พี่ตั้งใจว่าจะทำเป็นแบบมาสคอตอนุสรณ์ไว้ถ่ายรูปจะใหญ่กว่านี้ป่ะคะ
อ๋อใหญ่กว่าครับก็
ต้องยิ่งใหญ่อลังการอย่างเงี้ย
น่าจะสูงประมาณเกือบหลังคา
เพดาน
เรามาดูเพื่อนเพื่อนเมย์กันดีกว่าเนี่ยค่ะ
หน้าเหมือนใครครับ
หน้าเหมือนใครเฮ้ยอ้าวเฮ้ยพิธีกรหายไปไหนคนหนึ่งวะเอ้ามานี่
พอแล้วอยู่ระยะ
น้องเขากลัว
ทำไมอ่ะ
ปลอดภัยเคยฟังเพลงไหมระยะปลอดภัยอ่ะ
โอ๊ยเข้ามา
ตัวนี้จะถอดได้เหมือนกันก็
ถอดนี้ออกมา
นี่ครับลักกี้
โอ๊ ย
เห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวตัวนี้ก็น่าจะไปที่อเมริกาเหมือนกันก็
พี่มันอ่ะ อุ้ย
อ๋อ
เป็น
พี่ส่งมันไป
ส่งที่อเมริกา
ฝรั่ง
เลยเอามันไปเลย
เหมือนกัน
ครับ
เอ้านี่
ไปเลย
ก็
กลัวมันไม่ชอบ
ไม่ทักทายเพื่อนเลยเหรอ
จริงๆหัว ตัวนี้ก็ถ่ายมาไอ้แบบคือถอดเปลี่ยนมารอบหนึ่งแล้ว
ถอดได้ปะคะ
อืม
หัวแรกจะไม่ใช่หัวนี้แล้วก็ลูกค้าเขาสั่งให้ทำใหม่ให้
ค่ะ
เดิมหน้ามันเป็นริมเหลี่ยมเขาต้องการให้หน้ากลมก็เลยต้องทำหัวใหม่ให้เขา
อ๋อ มีแก้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ้วนไง นิสัยไม่ดีไงกินเยอะอ้วนไง
มีแก้มเหมือนกันเลยนะ
แล้วก็ตัวนี้
นั่นแล้วแกโยนมาทำไมอ่ะ
รู้สึกว่าเส้นผมมันจะต้องใส่เพิ่มอีกหน่อยเพื่อให้เต็ม
หัวเถิกไปหน่อย
ปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละพี่มันหัวล้านไป
หัวเถิกไปหน่อยนะ
แผลเยอะด้วย
โอ้ยออกมาโห
แผลเยอะด้วยโอเคโอเคพิธีกรเราอีกคนกลัวมาก
ออกมา นั่งสวยมาก
ที่นั่งอยากได้กลับบ้านอ่ะ
มันคือทำมาจากเตาย่างบาร์บีคิวเหรอคะ
ใช่เหรอถังน้ำมัน
<laughs> ร้อนร้อนร้อน
คนที่เคยดูหนังซีรีส์นะครับก็บอกว่าเป็นมหากาพย์เลยครับเอเลี่ยนและ Predator นะครับคนออกแบบคนเดียวกันคือไกเกอร์นะครับไกเกอร์เขามีภาพเขียนชุดหนึ่งครับเป็นที่นั่งแบบนี้ครับมันถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกไอ้บัลลังก์แบบนี้ครับมันมีไว้สำหรับเอเลี่ยน นะหรือ Predator วะ
หรือว่ายังไง
ที่เห็นอยู่ริมผนังทั้งหมด
ค่ะ
อันนั้นจะไม่ได้ขายเพราะว่าเป็นงานต้นแบบคือ
ดูดีกว่าพี่ปะเดินดูไหม
มันก็จะไม่ซ้ำกันเลยตั้งแต่ไร่แต่ว่าตรงส่วนกลางนี่คือของลูกค้าที่ขายแล้ว
อ๋อทั้งหมดนี้คือขายแล้ว
ใช่ใช่
มีคนสั่งแล้วแหละรอส่งอย่างเดียวว่างั้นเถอะ
ครับอย่างชุดนี้บางทีมันเพิ่งเสร็จขึ้นมา
โอ้ยสวยอ่ะสวยทุกตัวเลย
ริมกำแพงคือหุ่นต้นแบบ
นี่เมื่อกี้ก่อนผ่านไปจะให้ดูตัวนี้นี่ตัวที่เป็น
เออเมื่อกี้ไง
อะไรนะ เป้ามัน
เฮลบอย
เฮลบอย
เป้าโอเคยัง
เป้าโอเคแล้ว
โอเคแล้วย้อยแล้วครับ
ทุกอย่าง perfect แล้ว
ย้อยแล้วด้วย
เตรียมส่งแล้ว
คืออายุมากแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวหน้าเหมือนเดิมยิงฟันเหมือนเดิม
หน้าเหมือนเดิมยิงฟันเหมือนเดิมทำสีอะไรเรียบร้อยเป้ามาเต็มจบอาหายข้องใจอ่ะ
เออโอเค
The party ain't over, the party ain't over, the party ain't over.
อ่ะแต่ตอนนี้ทั้งลี่เลงทั้งเมย์แล้วก็พี่โรดเนี่ยพาดูรอบๆบ้านหุ่นเหล็กแล้วนะ
ใช่
คราวนี้อยากจะให้พี่โรดค่ะช่วยฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูแล้วสนใจไม่ว่าจะเป็นอยากจะสั่งซื้อของหรือว่าอยากจะเข้ามาดูเองที่บ้านหุ่นเหล็กเนี่ยหนทางการมายังไงบ้าง
ก็วิธีติดต่อนะครับคือบ้านหุ่นเหล็กเราอยู่ที่จังหวัดอ่างทองบนถนนสายเอเชียคือเส้นที่วิ่งขึ้นเหนือ
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
ก็คืออยู่ประมาณกมที่56แต่ว่าถ้าง่ายๆก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์เราก็คือพิมพ์ใน
ค่ะ อืม
Google เลยว่าบ้านหุ่นเหล็กภาษาไทยเดี๋ยวจะเจอลิงก์ไปที่แฟนเพจกับ
ค่ะ
อ๋อ
เว็บไซต์
ค่ะ
จะมีแผนที่ให้
ก็มีแผนที่ในนั้นแล้วก็ถ้าไม่สะดวกก็ติดต่อผ่านเบอร์โทรก็ได้ฮะ
โอเค อ๋อโอเค
ก็เบอร์ผม 0813393345
ค่ะ
เดี๋ยวมีเบอร์ขึ้นด้านล่างให้
ก็
เป็นด้านล่าง
ด้วยนะคะอ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบเบอร์อีกรอบเออ
แล้วก็ที่นี่ถ้า 081ครับ 3393345ครับ
ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเขาบอกว่าอยากจะมาตรงนี้เนี่ยเวลาการเปิดปิดเป็นยังไงบ้างคะพี่
อ่า
จริงๆตอนนี้เราก็เปิดปิดเหมือนเวลาเราที่เราทำงานครับก็คือเปิดทุกวันแล้วก็8
ค่ะ
โมงถึง5 โมงเย็น
อ๋อจันทร์ถึงอาทิตย์คือทุกวันแหละ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะ
อืม วันใช่
ครับ
คะอ่ะแล้วก็สุดท้ายฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่และชื่นชอบในบ้านหุ่นเหล็กค่ะ
คือถ้าใครสนใจชิ้นงานของเราหรือว่าอยากมาดูของจริงก็มาดูของจริงได้นะครับก็ถึงไม่ได้มาซื้ออะไรมาเชิญชมมาเดินดูอย่างเดียวก็โอเคแล้ว
มาเที่ยวอะไรอย่างงี้ถ่าย
ครับ
มาถ่ายรูปเล่น
รูปเออเหมือนเรา
ครับ
ถ่าย
เพราะ
สองคนงี้
เสร็จก็
จริงๆมันก็เหมือนกับเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์บ้านหุ่นเหล็กไปในตัวด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าถ่ายรูปเสร็จอย่างเดียวอย่าเอารูปสวยๆไปเก็บไว้อย่างเดียวนะโชว์ไปเลยคุณผู้ชม IG Facebook โอ้โหทวิตเตอร์ลงมันไว้ให้หมดทุกสื่อนะจ๊ะ
อ่า ใช่ โปรโมทให้ด้วย ลงให้หมด
หรือว่า Socialcam สาวๆมาถ่ายกับหุ่นก็ดีนะ
เออ อ่าเออ
เอาล่ะตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่โรจน์มากๆเลยพาเราชมรอบๆบ้านหุ่นเหล็กวันนี้สนุกสนานมากเลยอย่าลืมให้หนูขโมยสักตัวนึงนะ
ใช่ ไม่บอกเขาทำไม
ค่ะขอบคุณพี่โรจน์มากค่
โอเคขอบคุณค่
สวัสดีครับสวัส
ะ
ะ
ดีครับ
สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ต้องการติดต่อสื่อสารกับผมสามารถติดต่อสื่อสารได้ทาง Facebook ของรายการนะครับ search คำว่า yes I am เว้นวรรค HP นะครับแล้ว add เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วยังมีแฟนเพจนะครับเป็นแฟนเพจของรายการ Yes I am เองสำหรับคนที่ต้องการติดต่อกิจกรรมต่างๆนะครับว่าผมทำอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันได้นะครับในแฟนเพจของ Yes I am นะครับแล้วก็ไปสนุกกันได้สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการดูเทปย้อนหลังนะครับผมมีเทปย้อนหลังทุกๆเทปนะครับในเว็บไซต์ของ YouTube search คำว่า Yes I am 361 นะครับแล้วก็ไปพบกับทุกเทปย้อนหลังของเราได้ใน YouTube ครับ เอาละฮะถึงเวลาเฉลยแล้วครับสำหรับคลิปจากผลิตภัณฑ์ Drago ครับ Never Let You Down นะครับไปดูกันครับว่าใครเป็นผู้ตอบถูกและคุณตอบถูกไหมนะครับถ้าตอบถูกผมส่ง Drago ไปให้คุณถึงบ้านเลยครับ
It's too many women. She just beginning the time of her life. So tell the DJ, J, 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 turn that motherfucker up, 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 up. Yeah, Mr. Bartender.
เอาละฮะวันนี้ก็ร้อนตับแตกนะฮะแล้วก็สนุกสนานนะครับเพราะว่าสองสาวเหงื่อตกไปเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ โอ้แน่นอน
เดินกันแบบว่าสภาพหน้ามันกล้องเราจะไม่เห็นนะครับว่าน้องหน้ามัน
จริงเหรอเรายังสวยอยู่
ไม่เพราะว่าเราหน้าไม่เคยมันไงเราสวยอยู่
อ่ะจริงเหรอเอ
เพราะว่ากล้องเราค่อนข้างดีนะครับ คุณภาพสูงมากนะครับ
คือไม่ได้ชมพิธีกรนะ
เอาต้องชมคุณภาพกล้อง
ชมกล้องชมกล้อง
ชมกล้อง
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ พิธีกรนะครับที่น่ารักทั้งสองคนนะครับ แล้วก็ติดตามต่อไปนะครับ ว่าสองคนนี้จะพาเราไปป่วนที่ไหนนะครับพบกันใหม่นะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ 23 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาครับ ทาง Speed Channel True Vision 118 และทาง True TV PSI นะครับ และทางช่องทางอื่นทั้งเว็บไซต์ของ Speed Channel นะครับ แล้วก็ YouTube นะฮะพบกันใหม่ได้อาทิตย์หน้ามาดูกันว่าผมและสาวๆ จะพาคุณผู้ชมไปดูอะไรกันต่อนะฮะ สวัสดีวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เหนื่อยต้องคิดวะ
ไม่รู้อยากเล่น ก็ไม่มีอะไรเล่น
โอเคครับพี่โทษ